ท่านที่ต้องการรู้ดวงล่วงหน้าก่อนใคร ตามจักรราศีในราศีเกิดของตนเองนะคะ สอบถามรายละเอียดเข้ามาได้ที่ช่องทาง ไลน์แอดดวงพยากรณ์นะคะ จะมีช่องทางการติดต่ออยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้ค่ะ แล้วพบกันค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อาจารย์วนีย์ณัทนะคะ หรืออาจารย์ยิปซีโค้ชจากช่องรายการดวงพยากรณ์ต้อนรับทุกท่านค่ะ เข้าสู่การทำนายดวงชะตานะคะ ในช่วงหลังปีใหม่ไทยนะคะ หลังจากนี้ค่ะอาจารย์จะทายเป็นแบบรายรายรายปักนะก็คือสองครึ่งเดือนนะกันนะคะ ทีละ สิบห้า วันเพื่อที่ว่าคุณจะได้รู้ดวงละเอียดเพิ่มมากขึ้นนะคะ ในแต่ละเดือนว่าเออเดือนนึงเราเจอกันสองครั้งเนี่ยจะได้มีแนวทางในเรื่องของการปรับเปลี่ยนนะคะ ในเหตุการณ์ต่างๆที่เข้ามา เดี๋ยวเราเริ่มจากราศีแรกก่อนนะคะ ประจำวันที่ หนึ่ง พฤษภาคมนะคะ ถึงวันที่ สิบห้า พฤษภาคมนะคะ ราศีแรกค่ะ ราศีมังกรหรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสี่ มกราคมถึง สิบสาม กุมภาพันธ์ เช่นเดิมค่ะ ท่านใดที่เกิดราศีมังกรนะคะ ให้ตั้งจิตอธิษฐานสับไพ่เก้าครั้งแล้วก็เลือกไพ่ สิบสอง ใบ สิบสอง ตำแหน่งตามตำแหน่งจากราศีถ้าพร้อมแล้วเราเริ่มเลยนะคะ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า แล้วก็เลือกไพ่ สิบสอง ใบนะคะ เป็น สิบสอง ตำแหน่งตามตำแหน่งจากราศีค่ะ การทำนายแบบนี้นะคะอาจารย์บอกก่อนนะคะว่าเป็นการทำนายดวงชะตาโดยรวมทั่วไปค่ะ ไม่ได้เจาะจงนะคะว่าเป็นดวงท่านใดค่ะว่าชาวราศีมังกรนะคะ ท่านใดนะคะ ที่รับฟังอยู่แล้วก็ต้องการเอออาจารย์ต้องการดูดวงหน่อย เช็คดวงหน่อยค่ะว่าหลังปีใหม่ไทยเนี่ยมีอะไรที่ต้องเตรียมความพร้อมในเรื่องต่างๆกับเหตุการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นบ้าง ติดต่อเข้ามานะคะ ที่ช่องทางต่างๆ ด้านล่าง ด้านล่างวิดีโอนี้นะคะ จะมีช่องทางการติดต่ออยู่นะคะ ก็ดูนะรายละเอียดเข้ามานะคะ โอเคเรียบร้อยแล้วค่ะ สำหรับดวงชะตานะคะ ประจำวันที่ หนึ่ง พฤษภาคมถึง สิบห้า พฤษภาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะสำหรับราศีแรกค่ะ ราศีมังกรนะคะ เดี๋ยวอาจารย์จะหยิบไพ่ให้ทุกคนได้เห็นหน้าไพ่แต่ละใบนะ โอเคค่ะ อาจารย์เรียงก่อนนะคะ แถวบนหก แถวล่างหกนะคะ ราศีมังกรเนี่ยเป็นราศีธาตุดิน เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วอ่านเนี่ยไพ่ประจำราศีมังกร มีความหนักแน่นมั่นคง แต่บทจะใจร้อนใครก็ห้ามไม่อยู่ เป็นคนที่ตั้งใจนะคะ จริงจังในเรื่องต่างๆที่เกิดขึ้นนะคะ เป็นคนทุ่มเทพูดง่ายๆนะคะ แล้วก็มีความโดดเด่นเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวค่ะ เราเริ่มต้นจากตำแหน่งที่หนึ่งก่อนละกันนะคะ ตำแหน่งที่หนึ่งค่ะ คุณได้ไพ่ The Justice ค่ะ นั่นหมายถึงว่าในช่วงระยะเวลานี้ค่ะชาวราศีมังกรคะ คุณอยู่ในช่วงครึ่งเดือนแรกของเดือนพฤษภาคมนะคะ จะมีเรื่องการตัดสินใจอะไรบางอย่างเข้ามาค่ะ เรียกได้ว่าเตรียมความพร้อมในการตัดสินใจด้วยความชัดเจนมีเหตุผลและไม่เอาอารมณ์เข้ามาเกี่ยวข้องนะ พูดง่ายๆว่าทำอะไรต้องมีเหตุผลมีสติพร้อมกับการตัดสินใจไม่ว่าเรื่องนั้นเป็นการแก้ไขเป็นการปรับเปลี่ยนเป็นการลงมือทำเป็นเรื่องผลประโยชน์เป็นเรื่องต่างๆ คุณต้องใช้เหตุผลเป็นที่ตั้งในการคิดลงมือทำในการไตร่ตรองเรื่องต่างๆค่ะ นี่คือตัวตนของคุณในช่วงครึ่งเดือนแรกนะคะ เดี๋ยวเรารู้เรื่องของการงานกันหน่อยค่ะ ที่ทางการงานเป็นอย่างไรตำแหน่งที่สิบค่ะ คุณได้ไพ่เด็กถือดาบ ถ้าเด็กถือดาบมาเนี่ยอาจารย์มองว่า คุณค่อนข้างมีจุดยืนในตนเองนะกำลังคิดลงมือทำอะไรบางอย่างนะคะมีความเชื่อมั่นมีความมั่นใจเรามาระวังความใจร้อนนะเพราะว่าบางทีเด็กถือดาบเนี่ยเขามีความใจร้อนและเอาแต่ใจตัวเองเล็กน้อยนะทำให้เรามาระวังเรื่องของอารมณ์หน่อยละกันนะคะเนี่ยค่ะชัดเจนในการตัดสินใจซึ่งอาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของคนในครอบครัวหรือเกี่ยวข้องคนที่เรารู้จักคนที่สนิทการงานการกระทำนะคะจะมีแนวโน้มที่ดีได้รับความช่วยเหลือมีคนรักคนใกล้ชิดคอยช่วยเหลือคอยดูแลคอยสนับสนุนตำแหน่งความสำเร็จเป็นเจ็ดเหรียญอาจารย์มองว่าจะมีผลลัพธ์ที่ดีเกิดขึ้นจากการลงมือทำและเป็นการติดต่อประสานงานกับคนที่เราสนิทน่ะเนาะสองถ้วยมานี่คนรู้ใจนะคนรู้ใจเนี่ยอาจจะไม่ได้โฟกัสแค่คนรักนะแต่หมายถึงคนสนิทเออบริวารใกล้ชิดหรือเพื่อนที่เราแบบหัวไว้วางใจอ่ะจะมีเรื่องการเดินทางไกลไปต่างประเทศไปติดต่อเรื่องการงานและพบความสำเร็จแต่เราต้องเปิดใจรับฟังซึ่งกันและกันด้วยนะคะเพราะบางทีเนี่ยความคิดของเราคนเดียวอาจจะไม่ครอบคลุมแต่ถ้าเราเปิดใจรับฟังคนอื่นอาจจะมีอะไรบางอย่างที่มันดีมากกว่าเดิมค่ะนี่คือเรื่องการงานของคุณครึ่งเดือนแรกค่ะต่อไปเรามาดูเรื่องของรายรับการเงินกันนะคะ สี่ถ้วยมาระมัดระวังเรื่องของความรู้สึกหรือการลังเลอะไรบางอย่างนะใจไม่มั่นใจใจมีความกังวลใจไม่เปิดรับเพราะฉะนั้นรายรับรายได้ก็เลยดูความสั่นคลอนนิดนึงยังไม่ค่อยชัดเจนในเรื่องของการเงินที่มันจะมีเข้ามาแต่รายจ่ายสิคะมีเข้ามาแล้วจะมีรายจ่ายอะไรบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเดินทางไกลไปติดต่อไปลงมือทำเพราะฉะนั้นทำให้ความรอบคอบใจเย็นๆเนาะอะไรก็ตามที่เรากำลังคิดจะลงมือทำเช่นลงทุนอะไรใหม่ๆนะหรือว่าใช้เงินในการต่อยอดบางสิ่งบางอย่างไม่ต้องรีบนะเพราะไพ่เก้าดาบมาบางทีแบบรายรับมันยังมาไม่ทันทีอ่ะแต่รายจ่ายมันมาจ่อคิวแล้ว balance การเงินดีๆนะเพราะตำแหน่งความสำเร็จมันเหมือนรอจังหวะนิดนึงค่ะเนาะกลางเดือนอาจจะมีอะไรที่มันลงตัวมากกว่านี้ต้นเดือนอาจจะยังไม่ชัดเจนแต่กลางเดือนจะมีแนวโน้มที่ดีละกันค่ะนะ ต่อไปเราเรื่องของความรักกันหน่อยนะคะความรักคนมีคู่คุณได้ไพ่ The Devil ถ้า The Devil มาระวังนะอารมณ์ความใจร้อนหรือความปรารถนาอะไรบางอย่างที่บางทีมันมากเกินขอบเขตอะยึดหลักความถูกต้องเข้าไว้นะอย่าให้อารมณ์ไม่อยู่เหนือเหตุผลเด็ดขาดและระวังเรื่องของความต้องการที่มันไม่ถูกต้องไม่ชัดเจนหรืออาจจะหมายถึงเรื่องของผลประโยชน์แอบแฝงที่เข้ามาเหมือนกับว่าเข้ามาตีสนิทเราแต่มีอะไรปิดบังซ่อนเร้นทำให้ความสัมพันธ์ของชีวิตคู่ของคนมีคู่คนรักเนี่ยที่มีคู่ครองอยู่แล้วเนี่ยเกิดความไม่มั่นคงเกิดขึ้นได้ที่ทางความรักระวังเรื่องอารมณ์นะถึงบอกว่าตัวตนเป็น justice ไงเหตุผลมาก่อนอารมณ์มาทีหลังนะคะคนโสดค่ะ ความรักไม่ค่อยชัดเจนนะยังไม่ลืมรักครั้งเก่ายังคงกังวลหรือคิดมากหรืออาจจะเป็น มันเหมือนกับยังรู้สึกถึงอดีตที่ผ่านมาอยู่เพราะฉะนั้นความรักไม่ค่อยโดดเด่นทั้งคนมีคู่และคนโสดค่ะสิ่งต้องระมัดระวังล่ะคะในเรื่องของดวงชะตาคุณราศีมังกรค่ะหนึ่งค่ะระวังความปรารถนาความต้องการที่มากจะเกินขอบเขตระวังอะไรที่มันปกปิดซ่อนเร้นขอให้เปิดเผยจริงใจซึ่งกันและกันกับคนรักคนใกล้ชิดหรือคนในครอบครัวนะคะหยุดคิดมากกังวลใจค่ะเนาะเพราะบางทีเนี่ยพอเรากังวลเราเฝ้าแต่มองหาข้อผิดตลอดเวลาเพราะฉะนั้นเอาเหตุผลอยู่บน อยู่อันดับแรกเนาะในการตัดสินใจแล้วก็จะใช้จ่ายเงินอะไรก็ขอให้รอบคอบนะคะมามีความกังวลใจอยู่ยังไม่ค่อยพร้อมเนาะ หาข้อมูลเยอะๆหน่อยละกันนะคะก่อนการตัดสินใจเพราะบางทีสิ่งที่เรารับรู้มาเนี่ยมันร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วหรือยังไปเช็คไปตรวจสอบก่อนนะคะแต่ท้ายที่สุดอาจารย์เชื่อว่ารายรับคุณดูกังวลก็จริงนะแต่คุณจะได้เงินอะไรบางอย่างมาด้วยความแบบพอใจส่วนตัวเหมือนว่าเขาถูกใจเราเออเป็นค่าแนะนำก็ได้นะเป็นเงินพิเศษเป็นค่าคอมเป็นเหมือนกับว่าเราไปประสานงานเป็นคนกลางและเราทำให้สิ่งต่างๆมันดูโฟล์ขึ้นให้สิ่งต่างๆมันดูชัดเจนขึ้นเราไม่ได้เราไม่ได้คาดหวังตรงนี้เนาะแต่จู่ๆคุณจะได้มานะได้มาแบบลับๆได้มาแบบไม่ต้องบอกใครหรืออาจจะหมายถึงลากลอยมาก็ได้แต่เรียกว่าน่าจะมาจากการลงมือทำมากกว่าแล้วก็มีใครบางคนหยิบยื่นให้ด้วยความเต็มใจเพราะฉะนั้นการเงินจะมีบางอย่างเข้ามาและก็เป็นเงินที่แบบบอกที่มาที่ไปไม่ได้นะคะเพราะฉะนั้นนี่คือดวงชะตานะคะระมัดระวังเรื่องสุขภาพนิดนึงแล้วกันค่ะเกี่ยวข้องระบบภายในในช่วงเอวลงไปแล้วก็อารมณ์ความใจร้อนนะนี่คือดวงชะตาของคุณนะคะสำหรับผู้ที่เกิดราศีมังกรนะคะประจำวันที่หนึ่งพฤษภาคมถึงสิบห้าพฤษภาคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบหกค่ะก็ขอฝากทุกท่านนะหลังจากนี้นะอาจารย์ก็จะมาทายดวงนะคะแบบเดือนนี้เราจะเจอกันสองครั้งเพื่อที่ว่าคุณจะได้เตรียมความพร้อมได้ว่าในแต่ละเดือนนะเออมันมีเหตุการณ์เรื่องนี้นู่นนี่นั่นเข้ามาเนี่ยหนูจะต้องทำอย่างไรดีกับดวงชะตาของตนเองเราจะเจอกันบ่อยมากขึ้นก็ฝากทุกท่านในการแชร์และแบ่งปันออกไปให้คนที่คุณรักแล้วกลับพบกันได้ใหม่ในครั้งหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ